ไปที่ชลประทานครับบินครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามสถานการณ์น้ำนะครับในพื้นที่ของสำนักงานชลประทานที่ 6 นะครับกับท่านเรืองโรจน์ชัยคำรงกุลนะครับผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพรมเชิญนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ท่านเรืองโชคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาละครับตอนนี้ตกลงภูเขียวรับน้ำตกลงน้ำป่าที่ลงมานี่มาจากน้ำฝนหรือมาจากการระบายน้ำจากอ่างจากเขื่อนนะครับท่านผอ.ครับ
ครับ
คือเมื่อวานนี้นะครับมีน้ำที่ ลงมาจากเทือกเขาภูเขียวนะครับ ในเขตของคอนสารเองและก็ของภูเขียวเองนะครับตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่ทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ของ อำเภอภูเขียวนะครับ แต่ณ วันนี้นะครับณวันนี้นะครับของเขื่อนจุฬาภรณ์เองนะครับ มีน้ำไหลเข้าเขื่อนปริมาณมากนะครับเมื่อวานนี้น้ำไหลเข้าเขื่อนจุฬาภรณ์ 25.6 ล้านนะครับ
ครับ
เขามีการระบายลงไปที่ฝั่งของลำน้ำเชิญเนี่ย1 ล้านนะครับด้วยศักยภาพที่
ครับ
ระบายได้เต็มที่เพียงเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือเขาก็จะระบายลงมาที่อ่างเขื่อนห้วยกลุ่มนะครับที่ลำน้ำพรมเนี่ย 13.1 ล้านนะครับ ลงมาที่เขื่อนห้วยกลุ่มนะครับคราวนี้เขื่อนห้วยกลุ่มเองนะครับมีความจุของเขื่อนเนี่ย20 ล้านนะครับปัจจุบันเมื่อวานนี้มีน้ำอยู่ประมาณ 110% นะครับ
ครับโอ
น้ำที่จำนวนที่ระบายลงมาจากจุฬาภรณ์เนี่ยอีกทั้งไซโฟนะครับเนื่องจากมีฝนตกเหนือห้วยกลุ่มเองนะครับใน3วันที่ผ่านมาประมาณ
้
81.5 มิลลิเมตรนะครับ มีน้ำไหลเข้าเขื่อนห้วยกลุ่มประมาณ29 ล้านนะครับ
ครับ
จากนั้นห้วยกลุ่มก็ระบายลงมาหาอ่างน้ำพรมของชลประทาน จำนวน29 ล้านเนื่องจากว่าเขื่อนห้วยกลุ่มเองเขามีน้ำเกินเก็บกักนะครับอยู่ที่ 110% นะครับ
อันนี้ระบายลงแม่น้ำพรมใช่ไหมลงพรมใช่ไหมครับ
อ่าง ใช่ลงน้ำพรมครับลงมาที่อ่างเก็บน้ำน้ำพรมของชลประทาน
ครับ แล้วมันจะไปไหนต่อท่านไปอุบลรัตน์หรือไปไหนต่อท่านจากพรมแล้ว
ลงมาที่ลำน้ำพรมก่อนนะครับจะผ่านที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์อำเภอภูเขียวอำเภอคอนสารโทษ
ครับ
ครับ
ครับอำเภอบ้านแท่น นะครับไปรวมกับลำน้ำเชิญนะครับ
ครับ
แล้วไหลลงเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
ทิศทางไปอุบลรัตน์
มวลน้ำจำนวน นี้นะครับ ที่อ่างน้ำพรมเองผมระบาย เนื่องจากมีฝนตกที่เหนืออ่างน้ำพรมอีกนะครับ36มิลลิเมตรเมื่อคืนนี้นะครับทำให้ต้องระบายเพิ่มไปอีก3ล้านจาก29บวก3เป็น32ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ครับ
ทำให้นะครับตอนนี้ความจุของลำน้ำพรมเองสามารถรับได้เพียง8ล้านนะครับ8 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นมวลน้ำอีกตั้ง
ครับ
ประมาณ20กว่าล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยจะต้อง ล้นตลิ่งแล้วตอนนี้ครับประมาณเมตรถึง2เมตรนะครับเข้าท่วม
32 ล้าน32 ล้านนี่เราระบายมาจาก
อ่างน้ำพรม
มาทางลำน้ำพรมแต่ว่าน้ำมวลน้ำนี่มาจากห้วยกลุ่มมาจากจุฬาภรณ์ถูกไหมครับท่านครับ
ใช่ ใช่ครับจุฬาภรณ์ลงมาก่อน13ล้าน
อืม ครับ
ห้วยกลุ่มระบายลงมา29ล้านนะครับ
ครับ
ลงมาที่อ่างน้ำพรมอ่างน้ำพรมนี่เป็นอ่างขนาดกลางของชลประทาน พรมเชิญเนี่ยนะครับเก็บ
ครับ
จุความจุเก็บกักเพียง 3.5 ล้าน
ครับ
3.58 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเอง นะครับ ความจุของอ่างนะครับ
มันมวลน้ำก็เยอะเหมือนกัน
3.58 ล้านลูกบาศก์เมตร เขาระบายลงมา28
ครับ
ล้านครับ
งั้นผลกระทบล่ะครับท่านผลกระทบถ้าพูดถึงเพราะว่า
คราวนี้ผลกระทบนะครับคือ
ฮะ
พอเราระบายลงไป32ล้านนะครับ ลำน้ำพรมเองเขาจุได้เพียง8ล้าน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นน้ำส่วนเกินอีก20กว่าล้านเนี่ยก็จะ ล้นตลิ่งนะครับตอนนี้เริ่มท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำสองฝั่งลำน้ำ นะครับซึ่งตอนที่เตี้ยนหมู่มาก็ท่วมไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นรอบที่สองอันนี้จะหนักกว่ารอบนู้นเนื่องจากว่า รอบนู้นเราระบาย สูงสุดนะครับ20ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ครับ
รอบนี้32ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้น ในเขตเทศบาลตำบลเกษตรสมบูรณ์น้ำเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เพียงเมื่อเช้านี้อยู่ที่ประมาณ50เซนติเมตร นะครับตอนนี้แนวโน้มก็จะต้องสูงขึ้นเรื่อยๆครับน่าจะสูงขึ้นถึงประมาณเป็นเมตรนะครับ
อืม ผม ขออนุญาตทวนท่านนิดหนึ่งครับท่านครับว่า เขื่อนจุฬาภรณ์นี้อยู่อำเภออะไรนะท่านนะ
ก็อยู่คอนสารของชัยภูมิครับ
อยู่คอนสารอยู่ตอนบนใช่ไหมแล้วก็จะต้องผ่านนะทิศทางของน้ำมันจะเข้าเกษตรสมบูรณ์ก่อนไปภูเขียวหรือว่าเข้าภูเขียวเลยครับท่านนะ
ครับผม ระบายลงมา เข้าเกษตรสมบูรณ์ก่อนครับ
แล้วไปภูเขียวแล้วไปบ้านแท่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เกษตรสมบูรณ์ภูเขียวบ้านแท่นแล้วไปรวมกับลำน้ำเชิญ
ครับ
นะครับแล้วไหลลงเขื่อนอุบลรัตน์
ไปรวมกับน้ำเชิญ ไปรวมกับน้ำเชิญที่ขอนแก่น
อำเภอบ้านแท่น
เอาอำเภอบ้านแท่น
ที่หนองเรือ
เอาหนองเรือเพราะฉะนั้น
ครับมันจะเป็นเขตติดต่อสองอำเภอครับ
การระบายน้ำของเขื่อนจุฬาภรณ์ซึ่งล่าสุดเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ครับท่านครับน้ำในเขื่อน
ล่าสุดตอนนี้ 102% ครับ
102% แล้วก็เราระบายตอนที่ทวนท่านตัวเลขทีจาก102เราระบายจากเขื่อนจุฬาภรณ์ลงมาเท่าไหร่ครับวันละเท่าไหร่ครับ
ครับ 25.6 ล้านครับ
25.6 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
โทษครับโทษครับ
โทษที ครับ
โทษครับระบายนะครับระบาย14.6
ครับ
14.1 ล้านครับโทษครับ
14.1 ล้าน อันนี้ต่ออะไรครับต่อวันนะครับท่าน
ต่อวันครับต่อวัน
ต่อวันนะครับ ระบายลงมาซึ่งทิศทางพอระบายลงมามันก็ต้องมาเติมน้ำที่ห้วยกลุ่มก่อนถูกไหมครับ
ใช่ครับคือมันจะอย่างนี้ครับจุฬาภรณ์จะสามารถระบายลงทั้งฝั่งน้ำเชิญและน้ำพรม
อ่า ครับ
สองฝั่งนะครับ
ครับ
ฝั่งน้ำเชิญเนี่ยระบายได้วันละ1 ล้านเต็มที่เลย
ครับ ครับ
ครับ
ฝั่งน้ำเชิญเนี่ย จะผ่านไปที่อำเภอคอนสาร นะครับ
ครับ
แล้วผ่านไปที่อำเภอภูผาม่านของขอนแก่น
ครับ
อำเภอชุมแพ
ครับ
อำเภอหนองเรือนะครับ
ครับ
แล้วก็ไหลลงไปที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับอันนี้คือฝั่งของลำน้ำเชิญนะครับ
ครับ ครับ
น้ำเชิญเนี่ยจะมีต้นน้ำอยู่ที่อำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับ
อืม
ฝนที่ตกรอบนี้ก็คือ น้ำที่มีอิทธิพลลงมาก็จะไหลลงมาจากน้ำหนาวลงมาที่ลำน้ำเชิญไปบวกกับจุฬาภรณ์ที่ระบายลงไปอีก1 ล้านนะครับ
ครับ
พอจะนึกภาพออกไหมครับ
ครับครับท่านครับมันมาทอง
อืม
อันนี้คือฝั่งของน้ำเชิญ
ทั้งนั้นลำน้ำเชิญนี่รับน้ำสองทางอยู่แล้วเหมือนกันก็คือส่วนหนึ่งก็ไปจากจุฬาภรณ์ไปเติมให้อีก1 ล้าน
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ที่คอนสารก็จะมีน้ำเอ่อล้นตลิ่งแล้วนะครับเนื่องจากว่าฝนตกที่น้ำหนาวก็จะไหลลง มาสายของลำน้ำเชิญนะครับ
ครับ
ครับ
ครับอันนี้คือส่วนฝั่งน้ำเชิญนะครับ
เพราะฉะนั้น เส้นทางของเอาผมเอาสองลำน้ำก่อนนะครับเป็นตัวตั้งก่อนนะท่านนะก็เอาลำน้ำเชิญก่อน
ครับ
เชิญเนี่ยไปคอนสารไปภูผาม่านนะครับไป
ครับ
ชุมแพ
ชุมแพ
ชุมแพไปหนองเรือใช่ไหมครับท่านฮะ
หนองเรือ
ใช่ครับใช่ครับ
เส้นทางน้ำเนี้ยนะครับผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งของลำน้ำเชิญเนี่ยมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหนครับท่านฮะ
ครับ ตอนนี้เริ่มจะล้นตลิ่งของลำน้ำเชิญนะครับประมาณ
ครับ
20 เซนซึ่งจะเข้าไปท่วมพื้นที่การเกษตร ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยท่วมไปแล้วนะครับ
ครับ
รอบนี้ก็ยังอยู่ในตัวเลขที่ยังน้อยนะครับน้อยเพราะรอบที่แล้วเนี่ยท่วมล้นตลิ่งประมาณเป็นเมตรนะครับของฝั่งของลำน้ำเชิญ
ท่วมซ้ำที่เดิม
นะครับ ซ้ำที่เดิมครับ
ทีนี้มันจะสูงสุดได้
ครับ
ซึ่งเราสามารถที่จะคำนวณปริมาณน้ำได้ใช่ไหมครับท่านครับว่ามันจะขึ้นสูงสุดเท่าไหร่ครับที่ลำน้ำเชิญเนี่ยครับที่เส้นทางที่ไหลลงมา
ลำน้ำเชิญเนี่ยขึ้นสูงสุดได้ที่รอบที่โกนเซินนะครับ
ครับ
ที่ผ่านมานะครับกับเตี้ยนหมู่นะครับ ก็ไม่เกิน1 เมตรนะครับของฝั่งของลำน้ำเชิญนะครับซึ่งพื้นที่ที่ผลมีได้รับผลกระทบก็ประมาณ
1เมตร 1 เมตร
25,000 ไร่ นะครับ
ครับ
ที่เป็นพื้นที่เกษตรนะครับ
ครับงั้นทวนนะครับท่านครับลำน้ำเชิญนะพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่อำเภอคอนสารภูผาม่านนะครับ
อืม
ชุมแพหนองเรือ
ชุมแพ
ชุมแพหนองเรือนะครับตอนนี้ระดับน้ำล้นฝั่งประมาณสัก20
ครับ
เซนนะครับแล้วก็อาจจะสูงได้สูงสุดที่ประมาณ1
ครับ
เมตรนะครับท่านครับ
ไม่น่าจะถึงรอบนี้ไม่ถึงแล้วครับ
รอบนี้ไม่ถึงนะครับ
ครับ
ไม่ถึงครับฝั่งน้ำเชิญไม่ถึงแน่นอนครับเนื่องจากว่า
ส่วนพี่น้อง
ฝนก็เบาลงไปละนะครับ
ทีนี้ถ้าคนที่อยู่สองฝั่งจะต้องเตรียมยังไงท่านเอาลำน้ำเชิญก่อน ต้องเตรียมอะไรบ้าง
น้ำเชิญเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำที่เป็นพื้นที่ของการเกษตรนะครับ
ครับ
ครับ
ในรอบที่แล้วก็ได้แจ้งเตือนแล้วก็ขนสิ่งของมีค่าขึ้นที่สูงนะครับ รอบนี้ทางพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็จะ ยังคงคนคงเอาสิ่งของมีค่าเอาไว้ที่สูงก่อนนะครับจะเพิ่ง
ครับ
เอาลงมาเนื่องจากว่ามันมีมวลน้ำที่มาจากทางเหนือทาง
อืม
เพชรบูรณ์ลงมาด้วยนะครับอันนี้ก็ขอแจ้งเตือนไว้ก่อน
เราแจ้งเตือนให้ชาวบ้าน ได้ทราบล่วงหน้าใช่ไหมครับแจ้งไหมครับท่านนะ
ครับ แจ้งครับแจ้งครับแจ้งตั้งแต่
แจ้งนะครับ
สัปดาห์ที่แล้วแล้วครับว่า
มีปักธงอะไรไหมธงเหลืองธงแดงเตือนให้รู้ไหมครับ
ธงแดงครับปักธงแดงครับผมครับ มีครับ
อ๋อปักธงแดงเลยพี่น้องต้องรู้แน่นอนนะนี่ก็ลำน้ำเชิญที่นี้ลำน้ำพรมต้นน้ำอยู่ที่ไหนครับท่านครับ
ครับ ลำน้ำพรมเองเนี่ยจะรับ ต้นน้ำก็คือเขื่อนจุฬาภรณ์
ครับ
นะครับ เขื่อนจุฬาภรณ์เรามีความจุ163ล้านลูกบาศก์เมตรที่ระดับเก็บกักนะครับ
ครับ
ณวันนี้ก็คือ167ล้านครับ 102% นะครับ
ครับ
เมื่อวานมีน้ำเข้ามาในเขื่อน 25.6 ล้านลูกบาศก์เมตร นะครับ
อืม
คราวนี้
ครับ
ครับ
ทางจุฬาภรณ์เองก็ต้องระบายน้ำออก นะครับระบายออกไปที่ฝั่งน้ำเชิญที่ผมเรียนไปแล้วคือ1ล้านนะครับ
ฮะ เป็นน้ำเชิญ1 ล้านมาลำน้ำพรม
ครับคราวนี้ลงมาลำน้ำพรมลงมาลำน้ำพรมเนี่ย40กิโลเมตรใต้จากเขื่อนจุฬาภรณ์จะเป็นเขื่อนห้วยกุ่ม
ครับ
นะครับของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ครับ
เขื่อนห้วยกุ่มเนี่ยเขาเก็บความจุเก็บกักที่20ล้านนะครับเป็นเขื่อนเล็ก
ครับ
นะครับ อ้าวเมื่อวานก่อนที่จะระบายลงมามีน้ำอยู่ที่ 18.8 ล้านครับ 92%
ครับ
ครับ
นะครับ แต่เราระบายลงมาเมื่อวานนี้นะครับของจุฬาภรณ์ระบายลงมา13 ล้านนะครับ
ครับ
ในขณะที่ฝนนี่ตกที่เหนือเขื่อนห้วยกุ่มนะครับ3วันติดต่อกัน 81.5 มิลลิเมตร
อืม
อืม
นะครับทำให้มีน้ำไซโฟเนี่ยลงมาที่เขื่อนห้วยกุ่ม29 ล้านครับเป็นความจุของตัวเขื่อนด้วยซ้ำไปเขื่อนจุแค่เต็มที่คือ20
ครับ
ล้าน ก่อนหน้านั้นมีอยู่
ครับ
18.8 ล้าน เพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นมวลน้ำ29 ล้านต้องถูกระบายออก นะครับ
ครับ
อันนี้โดนทั้งสองน้ำเลยถ้างั้นโดนทั้งน้ำเขื่อนจุฬาภรณ์เติมลงมาและน้ำฝนที่ตกลงในอ่างห้วยกุ่ม
ระบายลงมาที่ไหน เหนือเขื่อน
เหนือเขื่อน
ถูกครับเหนือเขื่อน
อืม
นะครับ
นะครับลำ
น้ำ 29 ล้านเนี่ยระบายลงมาที่อ่างน้ำพรมของชลประทาน
ครับ ครับ
อ่างน้ำพรมนี่ความจุเก็บกักของตัวเขื่อนเนี่ยของตัวอ่างเก็บน้ำเนี่ย
ครับ
3.58 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองครับ
ครับ
อืม
เขาระบายลงมา 29 ล้านบวกกับฝนที่ตกเหนืออ่างน้ำพรมนะครับ3วัน105มิลลิเมตร
อืม ครับ
นะครับ
งั้นผมทวนอีกทีครับท่านครับ
จำเป็นที่
ขอทวนอีกทีครับท่านครับ
ครับ
ลำเขื่อนเอาเขื่อนจุฬาภรณ์ตั้งนะครับเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ
ครับ
ครับ
ปล่อยน้ำลงมาลำน้ำพรมเราไม่ต้องไปเชิญแล้วนะเชิญไปเชิญ1 ล้านข้ามไปแล้วนะครับลงน้ำพรม
ต้นน้ำ อืม เชิญหายไปแล้ว ครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วปล่อยจากเขื่อนจุฬาภรณ์ลงพรมนี้เท่าไหร่ครับท่านครับถึงตอนนี้ล่าสุด
จุฬาภรณ์ลงมาที่เขื่อนห้วยกุ่มนะครับ
ห้วยกุ่มครับ
ครับ29 ล้านครับ
29
โทษครับจุฬาภรณ์มาใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
13 ล้านครับโทษครับ13 ล้าน
13ยังไงก็ต้อง ปล่อยจากเขื่อนจุฬาภรณ์ยังไงก็ต้องมาลงที่ห้วยกุ่มก่อนถูกไหมครับท่านงั้น
ถูกครับถูกครับถูกต้องครับ
แล้วจากห้วยกุ่มแล้วค่อยไปต่อ
ไปต่อที่อ่างน้ำพรมครับ
อ่างน้ำพรม
ครับ
เพราะฉะนั้นเส้นทางน้ำเส้นทางนี้จะผ่านคือต้นน้ำก็คือที่อำเภอคอนสาร มาเกษตรสมบูรณ์ไปภูเขียวแล้วก็ไปบ้านแท่นถูกไหมครับท่านนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปลงที่ขอนแก่นไปชนบทเอ้ยโทษทีไป
อุบลรัตน์
เขื่อนอุบลรัตน์ เพราะงั้นทิศทางตรงนี้ครับท่านครับทิศทางจากคอนสารไปถึงที่จะไปลงเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย
ครับถูกต้องครับ
สองฝั่งเป็นไงครับท่านครับระดับน้ำจะสูงขึ้น ขนาดไหน
อืม
รอบที่แล้วเนี่ย รอบที่แล้วเตี้ยนหมู่เนี่ย เราระบายจากอ่างน้ำพรม20 ล้าน
ครับ
น้ำล้นตลิ่งประมาณ2 เมตรครับ รอบนี้
2 เมตร
ระบาย32 ล้านครับ
ครับ
ก็น่าจะอยู่ที่2 เมตร ถึง2 เมตร 7ครับ
สองประมาณสูงสุดน่าจะสัก2 เมตร 70
ใช่ครับ
เกือบ3นี่อันนี้ก็คือพื้นที่ลุ่มต่ำถูกไหมครับท่านฮะ
ล้นตลิ่งครับ ล้นตลิ่งของลำน้ำพรม
ล้นตลิ่ง ล้นตลิ่งมันจะบ่าถ้างั้นทิศทาง
แล้วก็บ่าไปท่วมพื้นที่เกษตรทั้งสองฝั่ง
พื้น
ครับ
นะน้ำมันไม่ได้ไปตามร่องน้ำปกติแล้วมันก็ต้องไหลบ่าไปท่วมไปทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ท่วมพื้นที่เกษตรซ้ำที่เดิมแล้วก็น่าจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ
อ่า โอ
อืม
ครับ
้จะมากกว่าคราวที่แล้ว
มากกว่าเดิมอีกขยายวงกว้างเพราะรอบที่แล้วนี่พื้นที่เกษตร 23,000 ไร่รอบนี้น่าจะขยายวงกว้างออกไปถึง
ครับ
30,000 ไร่ครับ
โอ
เพราะฉะนั้นพื้นที่เกษตรที่ยังไม่เสียหาย
้แล้ว ก็จะเสียหายรอบนี้
อาจจะ ถูกท่วมแต่ถ้าน้ำ ไม่ท่วมถึง7 วันก็จะไม่เสียหายครับ
ครับ เราไม่สามารถลดปริมาณการปล่อยน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ได้
เขื่อนจุฬาภรณ์ครับ
คุณจุฬาภรณ์
เอ้ยโทษทีเขื่อนจุฬาภรณ์ครับเราไม่สามารถลดได้ใช่ไหมท่านครับ
ตอนนี้เราปรับลดแล้วครับผมได้ประสานไปที่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้ปรับลด การระบายลงนะครับ จาก จริงๆจุดสำคัญที่เขื่อนห้วยกุ่มนะครับ เราได้ปรับลดการให้เขาปรับลดการระบายลงนะครับในขณะเดียวกันของอ่างน้ำพรมเองของผมก็ปรับลดการระบายลงวันละ1 ล้าน ของผมอ่างเล็กมันก็เลยปรับได้เพียงเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
จริงๆเราก็มีจากเขื่อนจุฬาภรณ์ลงมาห้วยกลุ่มแล้วก็มาอ่าง
น้ำพรม
น้ำพรมนะครับอีก3 จุดแต่ว่ามันก็ไม่ไหวถูกไหมมันก็ไม่ไหวเพราะมวลน้ำมันเยอะ
ครับอ่างเก็บน้ำน้ำพรม ใช่ครับเพราะอ่างเก็บน้ำน้ำพรมผมจุแค่
อืม
3.58 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองครับ
ก็เล็กนะครับแล้ว
ครับ
ท่านครับพอมันไปปลายทางไปลงอุบลรัฐแล้วไม่หนักอีกแล้วครับทางการนู้นก็เกือบ100%แล้วเหมือนกัน
ใช่ครับคราวนี้อย่างนี้ครับสิ่งที่จะต้องเตือนที่ภูเขียวนะครับ
ครับ
ที่ท่านนายอำเภอบอกว่าจะน้ำกำลังจะลดตอนนี้น้ำจากเกษตรสมบูรณ์กำลังจะไปเพิ่มให้ท่านแล้วครับ
อ๋
อืม
ไม่ลดแล้วครับเพราะว่าลดก็คือลดจริงอยู่ลดจากที่ฝนที่ตกจาก
อ
เมื่อวานนี้ที่ลงมาจากเทือกเขา ของภูเขียวเองนะครับ
ครับ
ลงมานะครับอันนั้นน่ะ ลดแน่นอนครับลดภายในวันเดียวที่ท่านบอกนะครับแต่ว่า
ครับ
ครับ
ของผมเนี่ยอีก32ล้านกำลังจะไปหาทางภูเขียวครับ ท่านว่าน้ำจะเดินทางไปถึงประมาณ
จะไปถึงภูเขียวตอนไหนท่าน
วันเศษๆนี้ครับถึงแล้วครับ
วันนี้พรุ่งนี้มันจะเข้ากลางวันกลางคืนอีกครับท่าน
อืม
ครับวันเศษๆนี้จะถึงครับแล้วคราวนี้สักครู่ผมประสานไปที่โรงพยาบาลที่ภูเขียวนะครับว่าให้ต้องมีการเตรียมเรื่องของกระสอบทรายมาปิดกั้น
น้ำ มันนะ ครับ
บริเวณรอบๆของโรงพยาบาลนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วนี่ยังท่วม ไม่ไปถึงโรงพยาบาลแต่รอบนี้มันน่าจะสุ่มเสี่ยงแล้วครับ
อืม คือเอาพูดง่ายๆท่านครับว่าโดนแน่นะครับเพราะมวลน้ำมาเสียขนาดนี้ยังไงก็โดนแน่อย่าประมาทก็คือต้องยกอะไรได้ยกป้องกันได้ป้องกันเลยนาทีนี้
ครับ
อืม
ถูกครับถูกต้องครับ
คราวแล้วคราวที่แล้วท่วมบ้างแล้วนะครับแต่คราวนี้จะหนักกว่า คราวที่แล้วนะครับท่านครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่า
เพราะรอบนี้ รอบที่แล้วสูงสุด20ล้านรอบนี้32ล้านครับ
ทีนี้มันเรา
ตัวเลขมันเยอะขึ้น
จะพร่องน้ำจากเขื่อนจุฬาภรณ์ลงไป
ครับ
จนถึงตัวเลขที่เท่าไหร่ถึงจะค่อยๆลดปริมาณลงเพื่อที่จะให้มัน ควบคุมได้ครับท่านครับ
น่าจะให้อยู่ตัวเลขประมาณ 95% ครับ
ใช้เวลากี่วันครับท่าน
จริงๆแล้วถ้าเขาจะระบายวันเดียวก็ได้นะครับแต่ผมได้เบรกเขาไว้นะครับว่า
คงจะท่วมหมด
เออ
มันไม่ไหวครับทางผมก็รับไม่ไหวคือถ้าจะเอามา
อืม
นั้นก็ไม่ไหวจริงๆก็พยายามให้เขาลดการระบายลงนะครับ ที่สำคัญคือเขื่อนห้วยกุ่มเองครับเขื่อนห้วยกุ่มเนี่ยเขาได้ปรับลด
เพราะฉะนั้น ครับ
ลงให้ผมแล้วครับตอนนี้ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวชัยภูมินะครับในพื้นที่ดังต่อไปนี้ทวนย้ำอีกทีนะครับจากคอนสารเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวบ้านแท่นนะครับท่านที่อยู่ ในแนวลำน้ำพรมถูกไหมครับท่านครับทั้งสองฝั่งนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
รัศมีซ้ายขวานี่สักกี่กิโลครับท่านครับเอาคาดการณ์ครับท่านครับซ้ายขวาของลำน้ำนี่สักกี่โลที่น้ำจะไปถึง
ประมาณ5 กิโลครับ
ซ้ายขวา5 กิโลสองข้างรวมเป็น10ถูกไหมท่านฮะ
5 กิโล
ใช่ครับ
แล้วก็คราวที่แล้วมันอาจจะไป3กิโลสมมุตินะคราวนี้มันจะกว้างกว่านั้นน้ำจะไปถึงมากกว่านั้นและจะสูงกว่าคราวที่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะ2ลำน้ำนะครับที่1ลำน้ำเชิญ2ลำน้ำพรม
พรม
นะครับ ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่คอนสารเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวบ้านแท่นได้รับผลกระทบ แล้วก็อีกด้านหนึ่งลำน้ำเชิญก็ที่จากคอนสารไปภูผาม่านขอนแก่นเข้าไปที่ชุมแพไปหนองเรือ
ครับ
นะครับเส้นทางนี้ก่อนที่น้ำจะไปลงเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งผมดูเขื่อนอุบลรัตน์ล่าสุดนี่ 95% นะครับท่านครับ
96.6 แล้วครับ
วันนี้เป็น 96.6 แล้วเขาก็ต้องระบายน้ำลงมาอีกเหมือนกันใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ
ท้ายน้ำเขื่อนอุบลรัตน์
น่าจะปรับการระบายเพิ่มจาก10 ล้านนะครับเป็น step ขั้นบันไดครับเพิ่มขึ้นทีละ3 ล้านนะครับ10 ล้าน13 ล้าน16 ล้านขึ้นไปเรื่อยๆครับ
นี่มันมานิ่งๆเงียบๆเลยนะครับท่านครับแต่ว่ามัน
อืม
ลงเฉพาะเจาะจงเลยในพื้นที่บางจุด
อุบลรัตน์นี่ ผมเรียนที่ของผมเฉพาะสายน้ำที่มาจากลำน้ำพรมเชิญนะครับของอุบลรัตน์เองเขาก็จะมี
ครับ
น้ำที่มาจากจังหวัดเลยอะ ลำน้ำพองอะนะครับแล้วก็ลำน้ำพวยอีกนะครับ
ครับ
ที่จากเลยแล้วก็มี ลำพะเนียงครับจากหนองบัวลำพูนะครับเข้ามา
ครับ
ทั้งหมด4 สายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นของผมก็เติมลงไปใช่ครับถูกต้องครับ
ที่จะไปลงอุบลรัตน์เนี่ยนะครับ โอ้ลำน้ำมันตั้งสี่สายเนี่ยแต่ว่าพอวันที่มันแล้งจัดเนี่ยมันเคยติดลบไม่ใช่เหรอครับท่านครับ
อ๋อติดลบเยอะครับทุกปีที่แล้งก็
เออ
เหลือน้ำ ต่ำกว่า base storage 580 ล้านต่ำลงไปเหลือประมาณ200 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรครับที่ตอนที่แล้งสุดๆนะครับ
พอไม่มีก็ไม่มีเลยนะครับพอมีก็ล้นเลยตอนนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นก็เตือนไว้ตรงนี้นะครับขออนุญาตที่จะติดตามกับท่านผอ.ทุกวันนะจากนี้ไปนะท่านนะเพื่อที่จะบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนเพราะว่าคนในพื้นที่ชัยภูมิในโซนเนี้ยนะครับจะต้องเจอกับ
ครับ
มวลน้ำที่ถูกปล่อยไปจากเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับอีกระยะหนึ่งนะครับก็แล้วก็บวกกับฝนที่จะตกลงในพื้นที่อีกหรือไม่นี่อันนี้ต้องปริมาณเพิ่มเติมนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ในส่วนของลำน้ำชีเองนะครับ
ขอบพระคุณครับท่าน ครับเชิญครับ ครับ
ในส่วนของลำน้ำชีเองครับตอนนี้มวลน้ำที่ถูกระบายลงที่ระบายลงไปจากไม่ใช่ระบายนะครับมวลน้ำที่ ลงจากที่ท่วมรอบที่แล้วที่จังหวัดชัยภูมินะก็ไหลลงไปตอนนี้หัวน้ำของเขาก็
ครับ
ไปถึงบ้านม่วงลาดจังหารนะครับอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อืม ครับ
น้ำล้นตลิ่งลำน้ำชีอยู่ที่เมตร44 เซน นะครับ
ครับ อืม
ของชัยภูมิเองทั้งหมด สถานีวัดที่ วัดน้ำที่บ้านแก่งโกอำเภอเมืองชัยภูมิเนี่ยตอนนี้ต่ำกว่าตลิ่งแล้วนะครับอยู่ที่ต่ำกว่าตลิ่ง62
ครับ
เซนนะครับ ส่วนของขอนแก่นเองนะครับ ที่มันจาคีรีก็ยังล้นตลิ่งอยู่37 เซนนะครับ
ครับ
ที่ กุดกว้างอำเภอเมืองขอนแก่นยังล้นอยู่81 เซนนะครับ
ครับ
ของโกสุมพิสัยมหาสารคามล้นอยู่ที่1 เมตร 3 เซนครับ แล้วก็บ้านดินดังของอำเภอเมืองมหาสารคามล้นอยู่70
เออ
เซนครับ
ครับ
ครับ
ค่อยๆไปทิศทางอย่างนี้นี่คือลุ่มแม่น้ำชีนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.เรืองโชคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามท่านอีกทีนะท่านนะ
ครับ
ครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
จาก
ท่าน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กรมชลประทานนะครับ
ครับท่านผอเรืองโชคชัยดำรงกุลนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพรมกระเชิญ